สบายดีสบายดีพอยาไม่ยาสบายดีปา่าลุงมดสุขสุคนเด้อสบายดีโมูเพื่อนทุกคนที่กำลังเข้ามาหรับส้มสองสาราสาวส,สะขึ้นไตในมนีเด้อพี่น้องคบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมนีกะก,กินข่าวคือเก่าพี่น้องย้ำเถียงทีอย่าง,งาาย้ำใบใบอะลรพี่น้องใบสองหือจากใบสองเลยเนาะสนะิบสี่โมงเนาะกินข่าวแกงน่อไหมพี่น้องเพื่อไปหาเพื่อมาเตป่าเตปดงพี่น้องเอ้ย มัอนี้ก็มาก,กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่เฮือนยังบ้านออกไปหาอยู่หน้าอยู่ให้กแหละได้ว่าเอาเข้ามาแกงอยู่เฮือนพี่น้องมันนี้กระพบ้อมหนาพ้อมตาพี่น้องเอ้เขาใหญ่บอยูอยู่แต่ลูกกับแม่ใหญ่มาพี่น้องมาก,กินแกงหน่อไม้ห,ห่อนน้ำกันมัเนมเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อมันนี้ก็อยู่เฮือนยังบ้านกินข้าเทียงเป็นข้าวบาพี่น้องใบสองอะไรแหละพี่นอ้องเอ้เพื่อหาเพื่อมาแกงมาต้ม ออนๆพี่น้องเอ้ยนมไม้อ่อ,อนออน,นี่นะใส่ซอสขัแยงอ่อนซ้ำเจ็บยังมนีน่ยังังงน,งงนสวัสดีพีน่นอ้นนองกิน,นาแฟมากันเด้มา้องเดิลกมันท่อนแสบบริติปลาแมบซ้ำ มาต่ว้าแห้งยังกิงเข้าแช่ไปดลเนาะทำไมอ่อนๆไม่แต่แดงอ่อนๆขึ้น Luôn, nó tặng em nó sẽ dễ thảo một tháng như này một miếng nó tiếp khảo bởi nó khủng hơn như nữa đấy mẹ ้ยำเลยเจ็บยำเลยฟันแขวนมันใครมเลยทางขวาแข็งแข้งช่องสำเร็จมาคุยเบื่อยำแขครั้งเดียวงหยำแขที่่ายำแขงเดวทางขวานียำไม่ได้ยำเลยฟันแขวมันใครมาเด้นพี่น้องเซ็บๆน้ำกัน

เ้านี้ไน้อง จิ้มขาวยังพี่น้องจแะแซ่บก็แซ่บจังว่าเป็นน้ำหิวบ่ไปจัง <c oughs> แซ่บแซ่บแกงละไม่ก็ดีอ่อ,อนๆอ,อ,อย่านังเขียวเขียวพี่น้องสี่คนมื่อนี้คนหนึ่งประยู่คนหนึ่งไปนาอะไรเนาะพี่น้องมาวอนนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมกักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสไลม์เ้อพี่น้อง ไายบายสบายดี bye bye, <c oughs>